สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Skibidi Toilet World นะครับผม อี พี ห้าสิบสามเหรอทำไมเดี๋ยวนี้เกมมันมีหลาย อี พี เหลือเกินอ่ะเนี่ยรูป อี พี ห้าสิบ แต่ว่าเกม อี พี ห้าสิบสาม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์นะผมเรากลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Skibidi Toilet นะผมมาดูซิว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลยจ้า Would you like buy unlock Skibidi กด yes ไม่ มันมาถึงมันจะให้ unlock อะไรเหรอเออนะผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าคือยังไงเราก็มีหมัดนะมีหมัด โอ้โอ้โจแล้วก็มีทางด้านของบาซูก้านะผมแล้วก็มี jetpack นะผมที่เราสามารถบินได้หรือเปล่าวะอ้าว จะบินยังไงนะ jetpack โอ้โหคือตอนนี้เราต้องเลือกฝั่งเหรอหรือยังไงอ๋อต้องเลือกพวกแน่เลยดังนั้นพี่จะขอเป็นไททันเหรอไททันได้เหรอไม่ได้นะเสียเงินอ๋อเลือกตัวได้ทุกคนโอ้เป็นคาเมล่าดีกว่าเลือกคาเมล่าเลือกเอ่อพี่เป็นเฮาพี่เป็นส้วมได้ไงเล่ามาตอนนี้พี่ก็เป็นทางด้านของ Skibidi Toilet ตัวใหญ่ที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เกิดการนัวนึ่งกันอย่างข้างล่างนะผมไปเลยวู้ฮู้ อ่าตอนนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้เราต้องจัดการเจ้า toilet ก่อนนะแต่ว่า toilet มันอยู่ไหนให้เราตีบ้างเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือค้อนอยู่ตรงนั้นทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราต้องไปช่วยก่อนนะผมแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนตัวได้ตลอดเลยเหรอมันก็เป็น ที วี Woman ก่อนว่าตัวเล็กๆอ่ะ มันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอเนี่ย jetpack ไปดิไปดิ jetpack กำลังไงต่ออ๋อโอเคตอนนี้เราใช้ jetpack ไปแล้วนะผมโอ้โอเคแล้วผมเราเจอเป้าหมายแล้วโหกดตั้งนานใช้ jetpack ไม่เป็นไฟ Skibidi Toilet เหรอโอ้โหนี่เขา save ตัวเองจัดๆแล้วตอนนี้เราขึ้นมาข้างหลังเขาได้แล้วครับตอนนี้เราทำอะไรเขาได้บ้างเนี่ย ต่อยเขา ต่อยเขาโอ้
Two thousand years later.
ไปเราจะไม่ยอมมันเด็ดขาดนะผมเราต้องจัดการมันโอ้โหมันทำพี่กระเด็นไปไกลมากเอาผมพี่จะกลับขึ้นไปค่อยๆบินโอ้โหไกลเหลือเกินอ่ะกว่าจะถึงเนี่ยเรามาจัดการตัวล่างดีกว่า Camo Toilet เป็นโจรใช่ไหมเป็นอะไรเป็นโจรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพี่มาแล้วอย่า อย่าอุ้ย โดน โดน โดนแล้วเอ้า โอ้โหมันดิ้นรนมันดิ้นรนมาก ดิ้นรนเหรอฮะดิ้นรนเหรอโอ้โหเปลี่ยนตัวเหรอ เจ็บอยู่อ่ะก็เจ็บอยู่อ่ะครับผมเจ็บอยู่ เอาดิ โอ้โหเขาเปลี่ยนตัวเป็นตัวเล็กว่ะเขาเปลี่ยนเป็นพวกเฉยเลยโอ้โหอย่างนี้แล้วมันจะจบยังไงน่ะ ขี้โกง ขี้โกงยิงเลยยิงเลยเปลี่ยนพวกเดินยิงกันเลยมันแม่นหน่อยสิเฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห นี่วู้ฮู้เรียบร้อยครับผมมีมีพลังวังชารู้สึกเก่งขึ้นมาเลยตอนนี้เราก็ต้องจัดการเจ้าเออนี่ก่อนนะพี่ขอเปลี่ยนตัวมัน โอ้ย โอ้โหตัวแตกเลยไม่ได้เราจะไม่ยอมเด็ดขาดมาโอ้โห รอบนี้พี่จะทุบให้แหลกไปเลยทุบสิ แล้ว ทุบให้แตกไปให้หมด ทุบพี่ทุบเอง <laughs> ทุบบอกเลยว่าเป็นซูเปอร์เออ super camera ถือค้อนไต่ทออะ mega hammer มาโดนไปดิแบะ แบะแน่นี่อีกทีเดียว โอ้เรียบร้อยเลือดหมดแล้วยิง ยิง ยิง เจ้าฟ้าเอื้อล่วงไปดิวู้ ตัวเย่มาตานาเบ้ไอโกะไปเลยไหนตัวไหนอีกเขาไหนอีกโอ้โหโอ้โห เอามันแปลงร่างเป็นตัวเล็กแล้วเหยียบไปเลยนี่ เหยียบไปเลยนี่โอ้โหแล้วแปลงร่างเป็นตัวนี้พี่ลอยขึ้นฟ้าเฉยเลยอะทุกคนพี่เจอเจ้าส้วมแล้วไอ้นี่ตัวนี้ที่มันทำร้ายพี่ตัวนี้มันทำร้ายพี่ โดน ทุบ ทุบ ลุมลุมสกรรมลุมสกรรมอยู่ โอ้แต่ว่าโลหิตพี่จะหมดโอ้ทำไมพี่โดนรัวๆเลยอะ เอื้อตัวแตกแล้วโอ้ my god มันมีตัวอยู่ข้างบนเหรอนะมันมีตัวซุ่มอยู่ข้างบนทุกคนพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วตัวการที่มันทำให้พี่เลือดลดเรื่อยๆต่อย <laughs> ต่อย เป็นตัวการหรือเปล่าไม่ใช่เจ้าส้วมไปไหนหมดอ่ะพี่จะบินมาแล้ว jetpack พี่ว้าวโอ้โหพอออกมาจากตรงนี้บอกเลยว่าเอ้ยบอกเลยว่าเอ้ย ทำไมพี่ล่วงเหี่ยวอ่ะพี่โดนอะไรวะทุกคนโอเคพี่เจอแล้ว เอ้ยกระจุยไปเลย เราเล่นตัวบนได้เราต้องเล่นตัวล่างนี่แหละเราสู้ตัวใหญ่ไม่ได้สวัสดีเด็กๆพ่อมาแล้ว เอา เออกระจุยไปเลย เออ เออฟลายเหรอ ฟลายใช่ไหม เออฟลายก็ล่วงไปเลยโหยิงมันมากเราเป็นตัวเล็กๆแต่เรากำจัดเราว่าจัดการพี่เบิ้มได้หรือเปล่ามาดูกันหวัดดีเจ้าคาเมล่าไม่ใช่ <laughs> หวัดดีเจ้าโถส้วมโจร เอ้ย คอยเองคอยเองหันหลังว่ะหันหลังว่ะ โอ้เปลี่ยนพวกเฉยเลยอ่ะ โอ้โหตอนนี้นะผมเรากำลังจะตามล่าเจ้าส้วมต่างๆนะผมนอกเมืองมันเมืองมันกว้างมากเลยนะทุกคนนะนี่ไงส้วมน้อยเพียบเลยส่งคำส้วมมานี่โดนแล้วช็อตเนี้ย แน่ๆอ้าว กระสุน slow มานี่ Big Skibidi เหรอ Big Skibidi เหรอไอ้นี่ทุบใหญ่เลยน่ะไม่โดนอ่า เอ้ยกระจุยกระจายหมดโอ้ย jetpack มาสำรวจก่อน โอ้ตอนนี้มาแล้วตอนนี้น่าจะเป็น camera man หู Skibidi ตอนนี้โดนล้างหมดเลยนะผมตัวเล็กๆนะเอาแปรพักมาเป็นคนดีนะคนนี้คุณบอสไอ้คุณยิงเกินไปคุณยิงผ่านหน้าผ่านตาผมไปเนี่ยหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอยากจะล่าอีกอยากจะล่ามากตอนนี้เจ็ตก็มีจำกัดแล้วมายืน act กันทำไมสามสี่ตัวตรงเนี้ยฮะอย่าอย่าเหยียบผมผมพวกคุณโอ้ยบินโซ่บินเราขึ้นบนข้างบนดีกว่ากูจะขึ้นตึกมาทำไมตึกก็แข็งแรงเนาะ ว้ายเยอะเหลือเกินไปแล้วฟู พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเป้าหมายเราตัวเล็กนิดเดียวโอ้โหควงหมุนตวง เออ เออเรียบร้อยโหคิวไปสิบแปดนะครับเด็กๆโอ้โหระดับพี่แล้วมันคือหน่วยตามล่าส้วมอย่างแท้จริง อ่าโดนแน่เออ เออเรียบร้อยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเกม Skibidi Toilet ที่สนุกมากๆเลยนะน้องๆคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นตามพี่ดูได้นะครับผมเป็นเกมที่แบบเล่นได้ทุกตัวเลยนะยกเว้นตัวข้างๆเนี้ยนะผมแต่ว่าตัวที่มีให้เลือกก็เยอะมากมายเยอะตัวใหญ่เราก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทเดียวเลยนะครับผมน้องๆคนไหนอยากลองเล่นตัวใหญ่ๆเท่ๆถือค้อนเฟี้ยวๆแบบพี่ก็ลองมาเล่นก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วจ้า ทูบิกทูบิกอือ